สำหรับ อี พี นี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนของเหลวทั้งระบบกันครับ ก็มีน้ำมันเกียร์ น้ำยาหม้อน้ำ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ แล้วก็ ฝาหม้อน้ำ แล้วก็ วาล์วน้ำนั่นเองนะครับผม ซึ่งชุดนี้นะครับ ถ้าเกิดเราไปเข้าศูนย์บริการเนี่ยกำเงินหมื่นไม่ได้เลยนะครับผม แต่ที่ผมมาแนะนำวันนี้ หลักพันนะครับ ห้าพันมีทอนนะครับผม ทำเองเพื่อประหยัดเงินประหยัดงบนะครับช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีครับ
วันนี้ผมได้เครื่องมือพิเศษมาใหม่นะครับ เป็นตัวถอดกรองนะครับ ราคาไม่แพง ลักษณะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะ นี่ เราก็ใส่ไปในกรองนะครับ อยากหมุนออกแล้วก็หมุนนะครับ มันจะรัดแน่นไปเรื่อยนะครับ ออกนะครับ ไปใช้งานกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับการซื้อรถมือสองมานะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้ประวัติรถว่าเขาถ่ายมาเมื่อไหร่นะครับ แนะนำให้เปลี่ยน ของเหลวทั้งระบบนะครับ ของเหลวทั้งระบบมีอะไรบ้างนะครับ มีน้ำมันเกียร์นะครับ น้ำยาหม้อน้ำครับ น้ำมันเครื่อง บวกกรองน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ ถ้า รถของคุณ หนึ่งแสนโลขึ้นไปนะครับ หนึ่งแสนโลขึ้นไปที่ตรวจเช็คเพิ่มเติมก็คือ วาล์วน้ำเทอร์โมสตัทนั่นเองนะครับ แล้วก็ฝาหม้อน้ำนะครับ สำหรับของพวกนี้นะครับ วาล์วน้ำกับฝาหม้อน้ำแนะนำไม่ใช่ของแท้นะครับ แนะนำให้ใช้ของแท้เท่านั้นนะครับ ส่วนน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้ายก็แล้วแต่ชอบนะว่าชอบยี่ห้อไหนนะครับ สำหรับ สี่ เจ เจ Auto นะครับ ของ D-Max หมู่เจ็ดอะไรพวกนี้ จะเป็นเกียร์ของ Aisin นะครับ เอ แอล ขีดสามศูนย์ อะไรสักอย่างแหละนะ นัมเบอร์เกียร์นะ เป็น สี่ สปีดนะครับ เป็นเกียร์ของ Aisin แต่เขาแนะนำให้ใช้น้ำมัน สามสามศูนย์เก้า นะครับ เป็นของโม โมตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนะ ซึ่งก็ ราคาก็ค่อนข้างจะสูงพอสมควรนะ ใช้ทั้งหมด สามจุดห้า ลิตร ผมก็เลยซื้อของ ตรงรุ่นของเกียร์มาเลยนะฮะ นี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่เปลี่ยนนะครับผม อ่า น้ำเกียร์ น้ำยาหม้อน้ำ น้ำมันเครื่องนะครับ สำหรับคนที่ซื้อรถมือสองนะครับ นะ แต่ถ้าซื้อ โดยที่ ไม่รู้ประวัติก็ประมาณนี้นะฮะ วิธีการถ่ายก็ ทำเองได้ง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอก วิธีการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ไปชมกันเลย น้ำมันเครื่องผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ เป็น For Common Rail ธรรมดานะครับ ก็ผมจะใช้ประมาณ ห้าพัน โลก็เปลี่ยนนะครับ ไม่ต้องใช้ Fully Synthetic ก็ได้นะครับ กรองผมก็เลือกใช้ของกรองของ Aisin นะครับ Aisin นะ For สี่ เจ เจ คันนี้ น้ำมันเครื่องที่ใช้ก็ เจ็ด ลิตรนะครับ หกบวกหนึ่ง ใส่หมดเลย นะ เดี๋ยวไปดูวิธีการ ถอดกันดีกว่านะครับ ว่าทำยังไง ไม่ยากครับ ต้องมุดนิดหน่อย ที่รอน้ำมันเครื่องหมดเย็ดเคก็ไม่หมดสักทีนะ แล้วก็มาดูเครื่องมือพิเศษรวมประกอบด้วยอะไรบ้างนะนี่แบบนี้แถมอะแดปเตอร์มาตัวหนึ่งติดอย่างนี้ ปั๊บ ใส่ ปั๊บงะ ไป มุดใต้ท้องไปถอดกรองกัน กรองน้ำมันเครื่อง อีซูซู อยู่ใต้เครื่องนะจ๊ะอยู่แถวๆแข้ง น้ำมันเครื่องนั่นแหละนี่กลมๆ อยู่ข้างใต้ล่างนี่เอง นะ ก็เครื่องมือพิเศษเราเนี่ยล็อกเข้าไปเลย ล็อกเข้าไปแล้วนะ บิดเลย ขันได้ง่ายๆเลยนะครับขันได้ง่ายๆ แต่แขนผมมันไม่ดีเอง นะ เนี่ย ทีนี้เรามาดูข้อแตกต่างระหว่างกรองแท้อีซูซุนะฮะกรองแท้อีซูซุ ข้างในเป็นไง ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะฮะ กรองแท้อีซูซุข้างใน จะเป็นรูกลมๆนะฮะรูกลมๆเต็มไปหมดเหมือนไส้ท่อเลยนะฮะ โดยรวมเหมือนกันนะ ส่วนไอซินนะฮะ เห็นกันไหมเอ่ย ไอซินจะเป็นรูสี่เหลี่ยมนะครับเป็นตะแกรง ปลุๆอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ นี่คือภายในของไอซินนะครับ แตกต่างกันตรง ไส้กรองข้างในนะครับอีซูซุรูกลมไอซินรู เหลี่ยมๆนะ ผมคิดว่าก็คงได้มาตรฐานนะครับ ว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ เป็นรูแบบนี้ส่วนอีซูซุ รูกลมๆนะ มันมืดมันมืดมันดำด้วยโอเคแตกต่างกันตรงนี้นี่เองนะฮะแล้วก็ราคาสองร้อยกว่าบาท ร้อยกว่าบาทนั่นแหละ การติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ <coughs> เอา ไส้กรองครับใส่เข้าไปในเบ้านะครับแล้วก็หมุน อ่า หมุนให้ตึงมือไปก่อนนะครับ นะ บางคนเขาก็แค่ขันตึงมือก็พอ แต่ถ้าไม่มั่นใจก็ใช้ประแจขันอีกทีนะครับผม นะ โอเค เราขันกรอง น้ำมันเครื่อง แน่นแล้วนะครับ เราก็มาขัน อย่าลืมขันน็อตใต้อ่างน้ำมันเครื่องนะครับ ขันให้แน่นเช่นกันนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก เดี๋ยวน็อตรูด แล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ เพื่อเราได้ได้รู้ว่า น้ำมันมันไม่รั่วนะจ๊ะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเติมมันเครื่องกันนะครับ น้ำมัน Fully Synthetic นะครับหมื่นกิโล แต่เราวิ่งแค่ เจ็ดพัน ก็พอ สภาพเป็นไงฮะ ข้นหนึบเลยนะฮะ รถคันนี้ไม่ได้อุด อี จี อาร์ นะครับ ต้องแจ้งไว้ก่อนนะ มันก็เลย ไม่รู้มีผลกับน้ำมันเครื่องหรือเปล่านะฮะ ดูครับ เจ็ดพัน โลนะ เพราะงั้นใช้น้ำมันเครื่องที่ดี แต่วิ่งยังไม่ถึงดิวที่เขาให้เปลี่ยน เราเปลี่ยนก่อนเลย ชิงเปลี่ยนก่อนเลย เพราะเครื่อง เสียงมันมันไม่ค่อยเนียนละ ถ้าน้ำมันเครื่องเก่า เครื่องเราจะเสียงดัง ถ้าคนขับทุกวันจะรู้นะ เพราะนั้นเราใช้น้ำมันเครื่องเกรดธรรมดาก็พอ แต่เปลี่ยนบ่อยๆ นะ หกลิตรหมดไปแล้วนะฮะ หกลิตรหมดไปแล้ว ยังไม่สะใจนะฮะ ตามด้วยอีกหนึ่งลิตรนะฮะ กระป๋องเล็กหนึ่งกระป๋อง เพราะอะไรล่ะครับ เพราะเราเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องเลยครับ เพราะอยู่ในกรองน้ำมันเครื่องอีกหนึ่งลิตรนะครับ นะ ถ้าไม่เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องก็หกลิตรนะ แต่ถ้าเปลี่ยนกรองด้วยก็เจ็ดลิตรใส่ไปเลยครับ จะอยู่ตรงไม้วัดพอดีเป๊ะครับ ใส่เกียร์ธรรมดาก็พอครับ ห้าพันโลก็พอ ไม่ต้องหมื่นโลหรอกครับ สงสารรถไม่ว่าจะเกรดดีหรือเกรดถูก ดำปิดปีเหมือนกันนะฮะ โอเคครับผม เรียบร้อย นะสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยตัวเอง โอ้โคตรจะง่าย เปลี่ยนง่าย มุดรถจะยากกว่า นะ เปลี่ยนถ่ายบ่อยๆครับ อย่าปล่อยน้ำมันเครื่องแห้งนะ น้ำมันเครื่องแห้งเดือดร้อนแน่นอน นะจ๊ะ เรียบร้อย จบๆ นี่ เดี๋ยว อี พี ต่อไปจะพามาเพื่อนๆมาเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำกับน้ำมันเกียร์ออโต้ แล้วก็น้ำมันเฟืองท้าย กด Subscribe และกดติดตามไปด้วยเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ครับผม สวัสดีครับ